สลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะญาติๆที่คาลิฟานก็จะมาทานอาหารเที่ยงด้วยนะคะ พอดีญาติๆนะคะ จะไปส่งลูกขึ้นไปที่เยอรมันนะคะ ก็เลยแวะมาที่บ้านก่อนนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ ปางค่อนข้างยุ่งเพราะว่าเราตื่นสายด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ
2,000 years later.
อาหารที่ไม่ยากทำก็จะมีแกงมะระกะฟาโซเลีย แล้วก็จะเป็นแกงมะระกะนกใส่เนื้อวัวนะคะ แล้วก็จะมีข้าวมีไก่นะคะ แล้วก็จะมีวัวด้วยค่ะ วันนี้อาหารค่อนข้างหลากหลาย เพราะว่าเรามีแบบคนมาเยอะ แล้วก็พี่สาวสามีก็อยู่บ้านด้วยนะคะ แต่วันนี้ปังก็เจียดเวลามาทำส้มตำนะคะ เป็นส้มตำของหัว turnip นะคะ ก็คือไม่ได้กินแบบส้มตำมานานมาก เพราะว่าปลาร้าหมดนะคะ พอมีปังก็อยากกินนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำวันนี้นี่แหละทุกคน แต่ว่ามีญาติมาเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ไหวคือแบบอดไม่ไหวนะคะ แล้วก็เลยแบบมาทำนะคะ ตอนแรกอะปังใช้ที่ขูดที่พี่ไมค์แกซื้อมาฝากมา แต่พอแบบขูดแล้วปังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอะมันขูดแล้วแบบเส้นมันนิ่มปังไม่ชอบนะคะ ปังก็เลยใช้มีดแบบสับเอาเหมือนเดิมนะคะ แต่มีดสับอะมันก็จะยากตรงที่ว่าเราจะแบบกะขนาดแบบไม่ได้เนอะบางทีมันอาจจะเส้นใหญ่นะคะ ปังก็สับๆแล้วก็เอาที่แบบเหมือนปอกเปลือกอะทุกคนเอามาฝานนะคะ มันจะได้เส้นบางๆนะคะ ปังแบบตำไปหนึ่งหัวเลยนะทุกคนก็คือวันนี้แบบกินข้าวอร่อยมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วอะถึงจะมีแบบของที่แทนมะละกอได้ แต่มันก็ยังสู้มะละกอไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็พอแบบแก้ขัดได้อยู่เนาะเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศนะคะ เราก็ดัดแปลงแบบสิ่งที่แบบ ดัดแปลงเอาอะทุกคนถ้าเราจะกินแบบที่มันเป็น original เลยอย่างเงี้ยมันก็จะยากนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีขายเนาะ หน้าตาที่ได้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆปลาร้าแบบนัวมากของชวันดีนะคะ ปางก็จะถือไปกินกับคนอื่นๆเขาเลยนะคะแบบไปกินกับกลุ่มเขาเลย
2,000 years later.
หลังจากตำส้มตำของปางเสร็จแล้วนะคะปางขึ้นมาแม่ย่าก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหารแล้วนะคะเพราะว่ามันเลยแบบเสียงอาซานไปแล้วนะคะเขาจะกินข้าวหลังเสียงอาซานกันค่ะและปางก็จะช่วยน้องสาวนะคะจัดสถานที่กินข้าวเนาะแล้วก็จะมีน้ำหวานด้วยค่ะ คนที่นี่นิยมกินน้ำหวานกับข้าวนะคะอย่างเช่นพวกเป๊ปซี่พวกโค้กอะไรเงี้ย ปางก็เลยแบบติดนิสัยมาจากพวกเขานะคะชอบกินน้ำหวานมากๆนะคะ อาหารก็จะประมาณนี้นะคะมีเนื้อวัวด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นส้มตำของเรานะคะ ลูกชายปังน่ะเขาอนอัวอยู่กับปังแล้วก็แม่ย่านะคะ
2,000 years later.
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะแล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ต้นคลิปนะคะก็คือญาติๆนะคะมาจากคาลิฟาเนาะแกจะไปส่งลูกชายขึ้นเครื่องที่จะไปเยอรมันนะคะแล้วเราก็แบบวุ่นวายกันมากๆก็คือ ทำนั่นทำนี่ก็คือปังอ่ะไม่ได้ถ่ายคลิปเลยแทบจะไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะก็คือจะแบบมีเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆดูต้นคลิปนะคะตอนนี้มันประมาณจะเย็นแล้วอ่ะทุกคนปังก็จะมาทำราดหน้าไก่นะคะปังตั้งใจจะทำคลิปวิดีโอแบบให้เพื่อนๆได้ชมนะว่าวันนี้ปังจะทำอะไรกินนะคะ แล้วก็เรื่องย้ายบ้านตอนนี้เรายังไม่ได้ย้ายเลยนะเพื่อนๆแล้วก็น่าจะแบบ ปังไม่แน่ใจนะอาจจะมีก่อนรอมฎอนหรือไม่ก็น่าจะหลังรอมฎอนนะปังไม่แน่ใจกับครอบครัวสามีเนาะก็คือแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้อะทุกคนเนาะถ้ายังไงแล้วปังก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะถ้าเป็นบ้านหลังใหม่ปังก็จะรีวิวให้ชมนะว่าบ้านหลังใหม่เป็นยังไงนะคะแล้วก็บ้านที่เราอยู่ตอนนี้มันมี3ชั้นนะคะก็คือชั้นล่างจะเป็นบริเวณของปังแล้วก็บริเวณห้องตัดผ้าของแม่ย่านะคะแล้วก็ชั้น2ก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องรับแขกแล้วก็จะเป็นห้องเสื้อผ้านะคะแล้วก็จะเป็นห้องโถงห้องน้ำห้องอาบน้ำ ที่นี่นะคะเวลาบ้านเนี้ยเขาจะแยกโซนกันแบบ เขาจะแยกโซนแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น2ห้องนอน 1ห้องน้ำแล้วก็จะเป็น1ห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีประตูออกไปตรงฝั่งดาดฟ้านะคะ แต่ว่าดาดฟ้าไม่ได้ใช้อะไรนะคะ เขาก็จะทำไว้เผื่อแบบไปซ่อมแซมแท้งน้ำหรือไฟฟ้านะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลย พี่ไมค์กลับมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวปางให้เวลาแกแบบ พักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวปางก็จะไปหาแกทีหลังนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปช้อปปิ้งที่ตลาดชาเวตนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอชมเนาะว่าตลาดชาเวตจะเป็นยังไง ปังรู้สึกว่าปังไปตลาดดีที่ไรอ่ะ ปังจะชอบคิดถึงบ้านมาก เพราะว่าอารมณ์เหมือนแบบตลาดนะที่แบบเขากลางแบบ เป็นที่ใครที่มันแล้วเราก็แบบเดินซื้อของได้นะคะ แต่ว่าที่เนี่ยถ้าจะมีอ่ะก็จะต้องไปบาซ่าใหญ่นะคะ ที่คาลิฟันมันจะเป็นเหมือนห้องแถวอ่ะ แบบห้องแถวยาวๆเนาะเขาจะเรียกว่าบาซ่า คนที่นี่เขาจะเรียกตลาดนั้นว่าบาซ่านะคะ คนที่นี่ถ้าไปซื้อของอ่ะจะไปมันจะมีห้างอยู่แต่มันจะมีไม่เยอะห้างใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่น Family Mall Royal Mall หรือก็จะเป็น เมจิดิมอลนะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะถ้าจะไปห้างเขาจะเลือกไป จะเป็นบาซ่ามากกว่า เพราะว่าของจะถูกแล้วก็จะมีของหลากหลายกว่านะคะ อันนี้ปังพูดเยอะไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำราดหน้าไก่กันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วัตถุดิบในการทำราดหน้าของเราก็จะมี แครอทนะคะ อันนี้จะเป็นที่แบบใส่ถุงไว้เนาะ เดี๋ยวมันจะแบบไม่สด แครอทปังใช้1หัวนะคะ แล้วก็จะมี บรอกโคลีนะคะ แล้วก็จะเป็นคะน้า แล้วก็อกไก่ แล้วก็จะเป็นไข่ไก่1ลูกค่ะ เดี๋ยวมาลองทำกันเลย เส้นปังจะใช้เป็นเส้นหมี่นะคะทุกคน ตอนที่อยู่บ้านปังก็ไม่ค่อยได้กินราดหน้านะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ทำไมมันมีครั้งหนึ่งที่เคยกินราดหน้าสมัยที่แบบยังกินหมูได้อะ ก็ชอบนะ แต่ก็ไม่ได้ทำกินบ่อยๆ เหมือนบ้านเรามันมีอาหารหลากหลายมั้งเพื่อนๆเราเลยรู้สึกแบบ ไม่ได้เบื่อจนแบบมากินราดหน้าประมาณเนี้ย แต่ปังชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากนะ ก๋วยเตี๋ยวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวไก่ จะชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มากกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูนะ แต่ตอนนี้ก็แบบกินไม่ได้แล้วเนาะ อยู่บ้านปังก็จะแบบรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะทุกคน เพราะว่าลูกน่ะชอบรื้อแบบรื้อของออกมาเล่นน่ะ ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ คือ พอถึงวัยซนเขาก็จะซนแบบซนมากอะ บางทีมันก็แบบเหนื่อยนะ แต่มันก็แบบทำอะไรไม่ได้นะคะ ตอนนั้นที่ปังกลับไทยกับพี่ไมค์อ่ะ ปังรู้สึกแบบ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป เพราะว่าอยากใช้เวลาให้กับครอบครัวที่แบบมากที่สุดเนาะ แล้วก็บ้านปังมันก็ไม่มีอะไรแบบ น่าถ่ายอ่ะทุกคน อารมณ์แบบบ้านนอกอ่ะ มันก็เลยแบบไม่มีอะไรน่าถ่าย แต่ปังจำได้ว่าปังถ่ายตอนที่ว่าไปตลาดแล้วก็ไปช่วยพ่อแบบหาปลา แต่ว่าไม่ได้ถ่ายแบบนาน ถ่ายนิดเดียวแล้วก็เอามาลงแบบให้คนรู้ว่าเรายังสบายดีอะไรเงี้ย ปังหายจาก YouTube ไปประมาณ 2-3 ครั้งได้ เพราะว่า ตอนนั้นลูกยังเล็กแล้วก็ค่อนข้างเครียดนะคะ ไม่มีคนช่วยดูแลลูก เอาจริงๆอ่ะแม่ย่าน่ะแกช่วยนะคะ ช่วยแหละ แต่ว่าแกน่ะมีงานของแกด้วยแล้วเราเป็นแม่มือใหม่อ่ะทุกคนเราไม่เข้าใจว่า อันนี้มันต้องทำแบบนี้หรืออะไรเงี้ย แล้วเวลาเราทำอะไรผิดพลาดน่ะ เขาอ่ะจะชอบแบบต่อว่าเราเพราะว่า อย่างเช่นมันจะเป็นแบบเหมือนธรรมเนียมหรือประเพณีอะไรสักอย่างที่คนที่เนี่ยส่วนมากนะเวลามีลูกเขาจะเลี้ยงกันเองเพราะว่าผู้หญิงไม่ได้ทำงาน แต่ว่าบ้านเราอ่ะ ส่วนมากอ่ะทำงานกันหมด แล้วก็เวลามีลูกเราก็จะแบบให้คนทางบ้านเลี้ยงให้อย่างเช่นยายหรือไม่ก็เป็นพ่อแม่ของเราอะไรเงี้ย แต่คนที่นี่ไม่มีนะคะน้อยมากแบบ แต่มันจะมีบางคนที่เขาแบบมีลูกแล้วไม่พร้อมก็จะยกให้แม่หรือว่าให้ฝ่ายผู้ชายไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้อ่ะมันก็เลยแบบ เรามีลูกคนแรกแล้วเราไม่มีแม่คอยแบบแนะนำให้มีแม่แบบคอยช่วยมันก็จะเลยแบบลำบากมาก แล้วทุกคนคิดดูนะปังเป็นซึมเศร้าอ่ะ แล้วมันมีความคิดในหัวว่า หรือว่าเราจะตายดีวะหรือว่าเราจะแบบไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอ่ะแล้วสามีปังอ่ะเขาอ่ะช่วยอยู่นะแต่เขาก็ทำงานแบบมีหน้าที่ของเขาเนี่ยปังเข้าใจแหละแต่บางทีน่ะมันอดแบบคิดไม่ได้อ่ะทุกคนแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านอยู่อุดอู้อยู่แต่บ้านทั้งวันเลยนะ แบบทั้งวันจริงๆ แล้วมันเลยทำให้แบบเรายิ่งเครียดไปใหญ่อ่ะแล้วตอนที่ปังมาที่นี่น่ะบางคนครอบครัวเขาเข้าใจแบบให้พาไปข้างนอกให้พาไปนั่นไปนี่แต่ว่าครอบครัวเนี่ย พ่อปู่แกใช้รถตลอดนะคะแล้วก็ไม่มีเวลาว่างเลย มันเลยทำให้เราแบบเครียดสะสมปังรู้สึกไม่มีกำลังใจในการทำคลิปอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีกำลังใจมันไม่มีกระจิตกระใจจะแบบถือกล้องมาถ่ายนั่นนี่มันรู้สึกแบบมันเหนื่อยไปหมดอ่ะแล้วยิ่งเวลาลูกแกมาอะไรเงี้ยมันทำให้ปางเหนื่อยคูณ10เพราะว่าเราต้องมานั่งเก็บกวาดนั่ง แบบมานั่งคอยแบบนั่นนี่อ่ะมันเลยทำให้เราแบบเฮ้ยทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้อ่ะ มันเป็นความคิดแบบของเราเองนี่ อันนี้จะเป็นคะน้าของพี่ไม้ให้ปางมาทุกคนสวยมากคะน้าแกต้นใหญ่แล้วก็สวยกว่าปางด้วยนะ แกบอกว่าแกน่ะไม่ค่อยได้กินหรอกแกเลยให้ปางเพราะว่าเห็นปางน่ะชอบทำกับข้าวแบบ หลายเมนูอะไรเงี้ยก็เลยให้ปางมานะคะ ปางก็จะหั่นหั่นแล้วก็จะแช่น้ำไว้นะแล้วก็พอจะมาทำก็ล้างดีๆ ปางเป็นคนที่ชอบกินคะน้ามากแล้วชอบกินแบบกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมี่ห่ออ่ะบ้านหนูเรียกว่าหมี่ห่อนะ ชาฮิน อันนี้ก็แบบพากันเพิ่งตื่นนะคะเพราะว่าตอนที่กินข้าวเสร็จอะลูกปางเขาง่วงนอนเพราะว่าเมื่อคืนเขาไม่ได้นอนเลย ก็เลยพาไปนอนแล้วก็เลยเผลอนอนกับลูกเพราะว่าเมื่อคืนอะปวดหัวมากทุกคน ปังจะใช้เป็นเส้นหมี่แล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่าปังไม่มีเส้นใหญ่ค่ะ ก็เลยจะทำเป็นราดหน้าเส้นหมี่เนาะแล้วก็ใส่ผักเยอะๆอ่ะผักเราโอเคแล้วเนาะประมาณนี้ นี่ เยอะๆเลยแล้วก็จะเป็นเนื้ออกไก่นะคะ เนื้ออกไก่ปังจะใช้แบบซีด อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งแกก็สวยดีนะน่าต้มจับฉ่ายมากแต่ว่าแค่ก้านมันไม่โตเท่านั้นเองนะทุกคนแต่ถามว่าโอเคไหมโอเคพอกินได้นะคะอันนี้จะเป็นอกไก่นะคะเนี่ยอกเนี้ย 2,300 ดีนานะคะ อันนี้ปังละลายน้ำแข็งไว้แล้วนะส่วนมากเวลาเขากินเนื้อสดเขาก็จะซื้อแบบแช่แข็งแบบนี้แหละทุกคน แต่มันก็แบบมีซื้อแบบสดน่ะจะเป็นวันศุกร์มากกว่าที่เขาจะซื้อมาทำกับข้าวกันเยอะๆนะคะ จะลอกหนังลอกเมือกออก เขียงอ่ะปังมีแค่เขียงเดียวเองอยากแยกแบบเขียงสำหรับผักสำหรับเนื้อแต่ว่ายังแบบ ไม่มีโอกาสแบบซื้อมาสักทีอันนี้ปังไปซื้อมาจากทีมาร์ทนะ ปังชอบเขียงไม้อ่ะทุกคนแต่เวลาทำก็จะแบบรีบล้างแล้วก็ เอาแบบไปตากให้มันแห้งเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อราน่ะ บ้านปังนะเขาใช้เขียงมะขามนะ พอแต่ตอนเด็กนั่นแหละถึงไม่รู้ไม่อะไรพอโตมาเรารู้แล้วก็ต้องรีบแบบ เวลาทำกินก็ทำให้มันสะอาดสะอาดเนาะ ปังอยากได้น้ำยาล้างจมูกมากที่มันเป็นน้ำเกลือน่ะตอนที่อยู่ไทยไม่เคยคิดล้างจมูกเลยเพราะว่ากลัวเจ็บแต่ตอนนี้อยากจะล้างเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะ จามบ่อยแล้วจมูกมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคน มันเหมือนมีแบบติ่งๆอยู่ข้างในอ่ะแล้วมันรู้สึกแบบเราตื่นมาแล้วมันไม่สดใสเพราะว่าจมูกเรามันเจ็บอ่ะ ปังอยากไปหาหมอมาก แต่ปังน่ะไม่รู้จะพูดยังไงกับสามีเขาบอกว่าทุกคนมันเป็นแต่ปังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าปังอ่ะไม่เคยเป็นเลยนะเพิ่งมาเป็นตอนอยู่ที่นี่นี่แหละเพราะว่าเขาสูบบุหรี่กันหนักมากนะทุกคน เรื่องสูบบุหรี่นี่คือยกให้คนที่นี่เหมือนกันนะเพราะว่าสูบกันแบบหนักมาก ปังไม่รู้ว่าเสียงแบบ มันจะดูดเสียงข้างนอกหรือเปล่าเพราะว่าลูกปังเขาเล่นอะไรไม่รู้ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก เวลาทำกับข้าวเนี่ยก็ยังอยู่กับลูกนะแต่เวลาแบบทำอะไรที่มันเผ็ดเผ็ดฉุนๆอ่ะปังจะเอาไปให้แม่ย่าดูให้เพราะว่า เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวมันจะแสบหูแสบตาลูกนะ อันนี้คือพยายามสไลด์ให้มันบางๆจริงๆมันต้องหมักก่อนเนาะถึงมันจะอร่อยแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หมักก็คือ จะปรุงเอาในน้ำเอาก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างดีๆนะเนื้อไก่ เนื้อไก่มันเป็นเนื้อที่แบบว่าคาวมากอะทุกคน แต่เวลาทำซุกี้นะปังไม่ค่อยชอบกินหรอกซุกี้ไก่ปังชอบกินแบบซุกี้เนื้อวัวมากกว่ามันจะแบบได้ feel หนึ่งอะแล้วก็ปังก็มีน้ำซุปหม่าล่าที่พี่ไม้แกให้มาเดี๋ยววันไหนได้เนื้อวัวมาปังจะทำหม่าล่าให้ชมนะทุกคน เป็นคนที่ ไม่เคยกินหม่าล่าเลยนะทุกคน ไม่เคยกินหม่าล่าเลยเคยกินแต่ชาบู ถึงจะเป็นคนไทยแต่ก็แบบบางคนเขาไม่ได้แบบ ต้นทุนแบบมันไม่เท่ากันเนาะแล้วอีกอย่างพ่อแม่ปังนะเวลาวันไหนที่ได้กินหมูกระทะนี่มันคือแบบวันพิเศษสำหรับพวกเราเลยนะ นี่ประมาณนี้เยอะไปไหมอะ แต่ไปเริ่มทำกันเลยปางโม้มาเยอะแล้ว อันนี้จะเป็นของของปางนะทำไมลูกปางมันเอามาเสียบไว้ตรงนี้อันนี้มันเป็นกล่องของเก็บช้อนอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นของที่ปางใช้บ่อยนะคะแล้วก็เป็นของชิ้นใหญ่นะคะอันนี้จะเป็นชั้นอันนี้จะเป็นผงชูรสนะคะอันนี้จะเป็นเค้กอันนี้จะเป็น ชั้นที่ใส่พวกแบบ แก้วแล้วก็จะมีพวกกาแฟเครื่องดื่มอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงที่เราใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นแบบ อันนี้เนี่ยจะเป็นรสดีใกล้หมดแล้วอันนี้ข้าวคั่วพริกป่นอันนี้เป็นพริกป่นที่ปางทำเองนะคะแล้วก็จะเป็นผงยำ แล้วก็พริกไทยนะคะอันนี้เนี่ยยังว่างอยู่ไม่รู้ว่าจะใส่อะไร แล้วก็จะเป็นผงปรุงไก่ผงไอเนี่ย มันก็คล้ายๆคานอนะทุกคน อันนั้นจะเป็นแบบพวกขวดซอสต่างๆปางจะเอาวางไว้อยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็จะเป็นช้อนก็แยกประเภทส้อมช้อนเล็กอะไรเงี้ยแล้วก็ตะเกียบ แล้วก็จะมี ไม้พายนะคะแล้วก็มีดต่างๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างอ่ะจะเป็นข้าวแล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ถาด อันนี้จะเป็น วันโอวัลตินที่ปางซื้อมาจากไทยนะแต่ว่าอันนี้เคยเอาไปใส่แป้งทอดกรอบแล้วดู ปางยังไม่ลบเลยนะ แล้วก็จะมีอันนี้น่ะคือที่ปางอ่ะได้มาใช่ไหมปางก็จะเอาแยกออกว่าเราจะกินเท่าไหนอันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นปางก็จะเก็บไว้อันนี้กินเท่านี้อันนี้ก็จะเป็น เส้นหมี่นะคะปางก็จะเก็บไว้อยู่เนี้ยแล้วก็อันที่มันเหลือปางก็จะเก็บใส่ตู้ไว้เพราะว่าจะได้กินได้ยาวๆเนาะทุกคนอันนี้จะเป็นพริกแห้งที่พี่มาซื้อมาฝากเนาะ ก็จะเก็บใส่โหลไว้อันนี้จะเป็นชาเขียวข้างล่างจะเป็นชาไทยค่ะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ใบคาโมไมล์อะทุกคน มันก็ไม่มีอะไรนะทุกคนชั้นเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะวางเตาแก๊สนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นที่ที่ปางเก็บของนะคะ พวกจานพวกหม้อจะอยู่ตรง ใต้ซิงค์ล้างจานนะคะอันนี้จะเป็นของกินปังจะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่เคยได้เปิดให้เพื่อนๆได้ชมเลยอะ ปังจะใช้เป็นเส้นหมี่เอานะทุกคนราดหน้าเนาะ เพราะว่าจริงๆอ่ะก็อยากกินเส้นใหญ่นะปังเคยกินเส้นใหญ่จากบ้านพี่ไม้แต่ว่าแกทำเป็นผัดซีอิ๊วนะอร่อยมากแกทำกับข้าวอร่อยนะแล้วก็ชอบทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเข้มข้น แต่ปางแบบจะแบบกินยังไงก็ได้นะคะแต่รู้สึกว่าชอบรสชาติที่แกทำเนาะ เดี๋ยวไว้ให้แกพักก่อนเนาะเดี๋ยวปางจะพาไปหาแกทุกคน แกก็ทำ YouTube เหมือนกันนะเดี๋ยวปางจะแปะช่องแกไว้ให้นะทุกคน ก็คือ support กันนะเวลามีอะไรแบบแกก็ช่วยปางตลอดนะคะ น้ำมันกระเด็นแรงเวอร์ เดี๋ยวไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เส้นหมี่ที่จะใช้ เป็นของไวๆนะคะ เส้นหมี่อบแห้ง แล้วก็เรื่องที่มีคนแบบถามว่าค่าส่งเท่าไหร่ที่ปางเห็นผ่านๆอ่ะก็คือปางไม่ได้เสียค่าส่งนะ เป็นพี่ที่รู้จักส่งมาให้นะคะปางเสียแค่ค่าของนะคะ หอมกระเทียมมากค่ะทุกคน เดี๋ยวปางกลับไปบ้านปางก็จะหาเมนูแบบเยอะๆนะคะไปทำให้พ่อกับแม่กินนะคะ ตอนที่ปางกลับไปบ้านครั้งนั้นนะปางแบบบอกให้พ่อแม่แบบนั่งรอกินเลยเดี๋ยวปางทำเอง และตอนนั้นนะปางรู้สึกผิดอย่างหนึ่งนะตอนที่ว่าปางกลับไปไม่ได้มีเงินติดตัวเยอะขนาดนั้นประมาณเกือบ 20,000 ได้แต่ว่าปางต้องอยู่ในไทยอ่ะ20 วันนะทุกคน คือแบบมันเป็นสิ่งที่คนเป็นลูกอย่างเราอ่ะมันเสียใจมากนะเพราะว่าเรา เหมือนช่วยเหลือพ่อแม่ไม่ได้อ่ะทุกคน ที่ปางจะต้องชอบแบบรู้สึกผิดในใจเพราะว่าพ่อแม่ปางเขาดีกับปางมากนะคะ พ่ออ่ะ ยิ่งพ่อนะแกเป็นคนที่แบบ ไม่มีอะไรอ่ะแกไม่เคยสนใจแต่ขอแค่แบบลูกมีอย่างเดียว แกเป็นคนที่ใช้เงินแบบประหยัดมัธยัสถ์มากปางเลยแบบค่อนข้างจะเอาแบบพ่อมากเพราะว่า คือจริงๆอ่ะช่วงเนี้ยหรือยุคสมัยเนี้ยคนจะชอบแบบแข่งกันสวยแข่งกันมีแข่งกันแบบ มีนู่นมีนี่อ่ะทุกคนแต่ปังรู้สึกปังอยู่แบบนี้นี่แหละดีแล้วแต่ขอแค่แบบ ตัวเองแบบ อยู่แบบพอเพียงอ่ะไม่ต้องแบบไปหยิบไปยืมใครจนแบบเป็นหนี้ท่วมหัวนะคะ ปังเห็นแบบเพื่อนปังหลายคนอ่ะ ที่เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ก็คือเขาแบบไปยืมเงินคนอื่นมาแล้ว ปิดเฟซหนีไปเพราะว่าโดนตามทวงนะคะ ลืมปรุงนะทุกคนเดี๋ยวปังจะปรุงไปเลยเนาะก็จะปรุงด้วยรสดีนะคะก็คือจะต้องใช้แบบประหยัดประหยัดแล้ว มันเริ่มจะหมดอีกแล้วนะคะ รสดีนะคะ เราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบเอาไปปรุงนอกหม้ออยู่แล้วเนาะเวลาเรากินอย่างเงี้ยตักกินเราก็จะแบบปรุงอีกรอบนะคะ ราดหน้าไม่รู้ว่าคนอื่นทำสูตรไหนแต่ปางก็จะผัดกระเทียมผัดไก่เอาอย่างนี้เลยนะ น้ำตาลนิดหน่อยพอให้มันมีรสชาติขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกไทยนะคะเพราะว่าปางไม่ได้หมักไก่เลยทุกคนโอเคใส่ไปนิดหน่อยพอ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะ พริกปังจะยังไม่ปรุงนะทุกคนเดี๋ยวลูกปังแบบอาจจะกินด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวซอสไอเนี่ย ซีอิ๊วดำอ่ะเดี๋ยวจะใส่ที่หลังอ่ะทุกคน เดี๋ยวใส่ที่หลังเอาอันนี้ซอสหอยนิดหน่อยพอ ปกติ จะทำแค่ จะใส่ซอสหอยแค่ตอนทำผัดนะคะแต่อันนี้จะลองใส่ไปดู มันอาจจะเลนัวๆเนาะ ยังไม่กล้าคนมันเท่าไหร่ เส้นหมี่ปางจะไม่ แบบไม่ใส่สีอะไรเลยนะเนี่ยขาวๆแบบนี้เลยทุกคน เนาะ ปางเคยทำให้น้องสาวกินแต่จะเป็นราดหน้ากุ้งเขาชอบมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวปางจะไปแบ่งเขาดูเนาะไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า ผักอุ้ยผักเราหลากหลายมากมีคะน้ามีบรอกโคลีแล้วก็มีแครอทนะคะ วันนี้เป็นวันที่เหมาะเจาะมากนะคะกับการที่จะทำ ราดหน้าเนาะ แล้วก็ซื้อของอ่ะปังซื้อของมีพวกโอวัลตินพวกไมโลอ่ะปังก็แบ่งให้น้องสาวนะทุกคน มีอะไรปังจะชอบแบ่งเขาแล้วก็วุ้นเส้นด้วยปังให้เขาลองเอาไปกินนะว่าถ้าชอบอ่ะก็มาขอปังได้ปังให้ได้ตลอดนะ อะไรลูก เชี่ยเชี่ย ผักนะคะใส่ไปหมดนี่เลยทุกคนปังชอบกินผักมากนะคะ ราดหน้าแบบต่างประเทศเนาะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำแบบไหนเนาะ เอาแบบเท่าตัวเองกินแล้วก็ชอบนะคะก็พอแล้ว จริงๆหลักสูตร <laughs> ไม่ต้องตามแบบไม่ต้องทำแบบเป็นสูตรเป็นอะไรหรอกทุกคนเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่สนวิธีการแต่สนผลลัพธ์มากกว่าเนาะแค่อร่อยแล้วถูกปากแล้วก็พอ ปังรู้สึกว่าปังต้องเปลี่ยนหม้อแล้วทุกคน ปังไปเปลี่ยนเป็นหม้อมาเรียบร้อยนะ เพราะว่ากระทะปังมีแค่ใบเดียวแล้วมันเล็กนะคะ เดี๋ยวจะเติมสีแล้ว พอติดไมค์ทุกคนโอเคยังไม่ค่อยได้ยินเสียงที่ปังหายใจแล้วเนาะ ไม่รู้เป็นอะไรทำไมชอบหายใจแบบรดไมค์เหมือนกัน ไม่ต้องเข้มมากนะคะ ถ้ามีกุ้งจะดีมากเลยทุกคน ปังยังไม่ได้ไปตลาด ป้อมปราการเลยนะ แล้วก็จะเป็นแป้งนะคะ จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะทุกคน ใส่ไปเลย แล้วก็คอยคน ใส่แล้วก็คนนะว่าเหนียวพอยัง ใส่ไปหมดเลย น้ำมันจะไม่ได้ใสเพราะว่ามันขุ่นตั้งแต่แรกแล้วอะทุกคน มันขุ่นเพราะไข่นะ ปกติทำอะปังจะเอาไข่มาตอกตอนที่ว่ามันมีน้ำแล้วเนาะ แต่อันนี้ปังเอาไปผัดกับไก่เลยนะคะ มันก็เลยแบบ จะแลเป็นเงี้ย ได้ปิดฝาต้มไปสักพักจนเรารู้สึกว่าทุกอย่างมัน เริ่มจะสุกนะคะ ผักมันก็สุกแล้วแหละทุกคน แต่ว่าเอาอีกนิดนะคะ เนี่ย กำลังโอเคเนาะ เดี๋ยวต้มต่ออีกนิดค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่เส้นหมี่ทีหลังกันนะคะ เส้นหมี่จะใช้เยอะๆเลย เดี๋ยวปังจะแบ่งคนทางบ้านทานนะคะ ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า เส้นหมี่นะปังเอาไปแช่น้ำอยู่แล้วเนาะ มันก็จะแบบไม่ต้องต้มนานมาก เพราะว่า มันสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ เส้นหมี่เนาะ เอาตอนแรกปังกะว่าจะปังจะทำกินคนเดียว แต่ตอนเนี้ยเหมือนจะทำกินทั้งหมู่บ้านนะคะ ปังรู้สึกปังจะใส่ซีอิ๊วดำอีกนิดหน่อย มันรู้สึกแบบจางๆอ่ะทุกคน มันรู้สึกแบบไม่ใช่ มันไม่ใช่ราดหน้าเลย เดี๋ยวกลับบ้านจะไปทำแบบราดหน้าเส้นสด จัดเส้นสดเลยนะทุกคน โอเคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปังจะพักไว้ก่อน เดี๋ยวตอนที่เราทานอาหารเย็นปังจะโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ